สวัสดีครับ ผมไบร์ทนะครับไบร์ท ซี เอช จากช่องไบร์ท ซี เอช นั่นแหละฮะเอ่อแล้วก็เป็นผู้บริหารใน MSCP วันนี้เรามี mini review นิดหน่อยเออผมได้ของมาฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะว่าใครส่งมาฮะ เออเขาไม่ได้ส่งให้ฟรีๆนะ ผมซื้อผมซื้อผมซื้อ ผมซื้อ อ่ะเดี๋ยวเราแกะกันเลย เราแกะกันเลยฮะ โอ้ มีติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับ ติ๊กเกอร์ Hi-Res Meme กับ น่าจะเป็นหน้าคุณคุณ nine ARM ถือสายแลนนะ <laughs> น่าจะเป็นหน้ามีมในนั้นแหละฮะ ในในอะไรนะ เอ่อ น่าจะเป็นหน้ามีมในคลิปเขาโอเค เรามาดูกัน นี่เลย แกะมาสดๆ ครับสายแลนนะฮะ ก็ข้างบนเป็นสเปคนะครับ LAN cable Cat หก ยาว สาม เมตร โอเค nine ARM นะครับ High Speed นะครับ ห้าร้อย เอ็ม เอส เอ้ย เอ็ม แซด ห้าร้อย เอ็ม แซด นะครับ ไป แกะกันครับ นี่เลย สีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงนะครับ สวยอยู่นะฮะ ใช้ได้นะ เอ่อ ข้างในมีตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ข้างในมีตัวอักษร อ่า กล้องมันอาจจะไม่ชัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง Land War Commemorative Cat หก Cable September สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับสงครามสายแลนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะฮะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าสายแลนที่ผมใช้อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู สายแลนที่ผมใช้อยู่เป็นสายแลนจากทาง เอ่อ จากทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นผมว่าเราต้องมาฟังเพลงก่อน เอาล่ะ เรามาฟังกันครับเอาให้จบนะเอาให้จบนะ เพลงมันนาทีนิดๆ แต่ผมไม่รู้จะโดนเคลมลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ลองดูช่วงท้ายนะ ถ้าปกติดูคลิปผมนี่ช่วงท้ายละ เราจะมันละ อ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เพลงนี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนสายแลนกัน นังกรื้อ โอเคครับ หลังจากเราเปลี่ยนสายแลนกันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า พอเปลี่ยนสายแลนแล้วเป็นยังไงบ้าง เรื่องเสียง ผมหมดแรงครับ เหมือนเดิมเลย